พร้อมหรือยัง ต้องบอกแบบนี้ นะ ครั้งนี้คือการเปิดเผย ผมมั่นใจว่าหลังจากที่ผมเปิดเผยเรื่องนิติเวชมีหลายคนนะสะดุ้ง นะถ้าพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาพี่เอวาสวัสดี ชื่อนี้พ่อตั้งใจตั้งให้เลยเหรอ นะ <coughs> พิมพ์คำว่าพร้อมมาเสร็จจาก EP 13 เราจะกลับไปที่โหนกระแส นะดูความเคลื่อนไหวต่อไปของไอตัวต้นเรื่องนะ พร้อมแล้วนะ ยิ้มทั้งนั้นตาดีใจกับน้องโมสงสารจ้าเจ๊จ๋าขอบคุณมาก นะ หลายๆเรื่องหลายๆราวในคดีแตงโมนะครับตลอด3 ปีที่ทำมาเมื่อวานเป็นวันที่ผมคุยกับทางทีมงานของพญาสายลุงแล้วผมมีความสุขที่สุดคุณฟังให้ดีๆนะคุณฟังให้ดีๆนะ ในคดีแตงโมอีก2 วัน นะครับ เรากำลังจะโชคดีในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ทีมงานของพญาสายลุงสามารถที่จะ reverse นะ เมื่อ3 ปีที่แล้ว โดยการใช้ระบบเทคโนโลยีที่ ผมก็ยังไม่เคยเชื่อเลยว่าประเทศไทยมีแต่มีจริงๆแล้ว reverse เนี่ยนะกลับไปในวันที่19 กุมภาพันธ์ 2565 จะจับทั้งหมดในตำแหน่งที่แตงโมอยู่ ฉะนั้น เริ่มตั้งแต่แตงโมลงเรือ มันจะ reverse ว่าเรือจอดตรงไหนมีเรือเทียบไหม มีการพาคนไหมนู่นนี่นั่นทั้งหมด เขาย้อนไปวันที่19 กุมภาพันธ์เลยครับเพื่อดูเลยว่าแตงโมอยู่ที่ไหนทำอะไรนู่นนี่นั่น นี่เป็นระบบที่ผมงงมาก คราวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าที่ไปให้การกันทั้งหลายเนี่ย เวรกรรมมาแล้วนะ24เขา reverse ไป19ดูได้19 20 21 22 23แล้วก็24จนถึง26นี่คือสิ่งที่ ทีมงานพญาสายลุงบอกมา นี่คือสิ่งที่แม่งเป็นเรื่องอัศจรรย์ในชีวิตผมมาก มันมีจริงเหรอวะเนี่ยผมเคยได้ยินเรื่องราวนี้จาก คดีของบินลาเดน ว่ามันมีระบบนี้ซึ่งอยู่ข้างบนสูงสุดสามารถจับและย้อนหลังว่าอยู่ตรงไหน ในประเทศไทยมีว่ะ ในประเทศไทยมีว่ะนี่คือความสุดยอด ใช่เป็นการยิงจากภาพถ่ายดาวเทียมข้างบนลงมา นี่คือที่แรกในการเปิดเผยเรื่องนี้กูกล้าพูดเลย คราวนี้แหละกูว่า น่าจะสนุกอะ น่าจะสนุกแล้วผมเชื่อว่าคลิปเนี้ย คนบนเรือหรือใครก็แล้วแต่แม่งได้ดูแน่นอนเพราะมาตามกูทุกวัน2 วันเสร็จครับเขาบอก2 วันเสร็จ ได้จบสักทีนะ ไหนๆกูช่วย ไอ้น้องโมนี่แล้วแตงโมก็ต้องไปกันให้สุด ไปกันให้สุด นะ ดีใจนะ ดีใจมาก ไม่ใช่ภาพอินฟราเรดครับไม่ใช่ภาพอินฟราเรดมันเป็นเทคโนโลยีที่แม่งแบบ สุดยอดอ่ะ ผมฟังแล้วผมแบบฮะ นี่กูเคยได้ยินแต่ที่เขาจับบินลาเดนนะไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ DSI ทำครับ มาพี่ธพงศ์สวัสดีครับ คือมันทำให้เรารู้สึกว่า ความหวังของเราอะแม่งใกล้เข้ามาแล้วอะ ความหวังของเราใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าระบบเนี้ยมันไม่ใช่ย้อนหลังแค่3 ปีนะเว้ยพี่ มันสามารถย้อนหลังได้5 ปี สามารถย้อนหลังได้5 ปีไม่ได้3 ปีนะ5 ปี นี่คือสิ่งที่ ผมฟังแล้วผมแบบ กูหายเหนื่อยเลย กูหายเหนื่อยเลยตลอดเวลา3 ปีเนี่ยกูหายเหนื่อยมาก หายเหนื่อยที่สุด ของประเทศไทยนี่แหละครับพี่เป็นของประเทศไทยเองครับพี่ ไม่ใช่ประเทศไหนเลยครับของประเทศไทยเนี่ยครับ เรามีครับเรามีครับ เรามี ไม่ฟ้องแล้วครับ100 ล้านจบแล้วครับ จบแล้ว ใช่ครับระบบนี้ชัดเจนผมถามจน ผมแบบเฮ้ย หน่วยงานไหนทำผมบอกไม่ได้ครับ ผมบอกไม่ได้แต่ผมมั่นใจว่าคนบนเรือรู้ว่าหน่วยงานไหน นี่คือสิ่งที่ มันทำให้ผมรู้สึกว่า เอาวะความยุติธรรมแม่งกำลังจะมาแล้วล่ะ นะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ สุดยอดที่สุดในชีวิตผมละ เจ๊หวัดดี สุดยอดที่สุดในชีวิตผมละ เมื่อไหร่จะได้ดูครับคุณ เอาไอ้เตยอยู่บน ไม่มี ผมเปิดไม่ได้หรอก ผมมีไม่ได้หรอก แต่ ผมอาจจะเข้าไปดู ผมอาจจะเข้าไปดู นะผมอาจจะเข้าไปดู นะ ผมจะเข้าไปดูผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ฉะนั้น ผมเชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย ต้องมีหลายคนกระตุกกันแล้วล่ะ ต้องมีหลายคนกระตุกแล้วล่ะ แล้วผมก็เชื่อว่า มีเหล่าบรรดาข้าราชการ ก็รู้เรื่องนี้แต่ไม่คิดว่าจะเอามาใช้ในคดีนี้ ผมเชื่อ รู้แต่ไม่คิดว่าจะเอามาใช้ในคดีนี้ ผมบอกแล้วอย่าเล่นกับพญาไสลุง ต้องใช้คำนี้ นะฉะนั้น นี่คือ EP 13 ที่ผมกล้าพูดเลยว่าตั้งแต่1ถึง12มาเนี่ยอันนี้คือพีคที่สุด ผมว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีเทคโนโลยีแบบนี้นะ จริงๆนี่คือแบบสิ่งที่แม่งมหัศจรรย์มาก จริงๆนะ เดี๋ยวถ้าวันนี้มีความเคลื่อนไหวอะไร ผมจะบอก ในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดพรุ่งนี้ผมจะอยู่ที่หมอเสง นะครับผมจะไปงานปฏิบัติธรรมของอาจารย์ วันนี้อาจารย์ปานเทพเปิดอีกใช่ไหม ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ที่ผมมาเปิดให้เนี่ยเพราะผมวันนี้แป้งแสบผมเพิ่งได้รับข่าวมา ผมเพิ่งได้รับข่าวมาเมื่อวานนี้อยากจะไลฟ์วันนั้นคือเมื่อวานได้รับข่าวมาผมอยากจะไลฟ์ตอนนั้นเลยนะแต่แบบเอาวะเดี๋ยวกูค่อยพรุ่งนี้ก็ได้วะอะไรเงี้ย เพราะ พี่ก็จะแบบพอมันมีเรื่องดีๆอ่ะกูอยากจะบอกพวกคุณอ่ะ ฝนตกไหมลมแรงเหมือนจะตกเหมือนกันโซดา โดนคนลุมแน่พรุ่งนี้หมายถึงเดียเหรอ ลุมกูไม่ว่าแต่อย่าจู่โจม อย่าจู่โจมอย่างเดียวนะจะลุมจะอะไรได้หมดนะแต่อย่าจู่โจมกลัว นะ จะไปทานข้าว มันก็ได้นะมันก็ไม่ได้มีอะไรนะได้อยู่นะ ที่นี่หนักมากลำลูกกากำลังตกเลยเหรอรอรับความยุติธรรมให้หมดเร็วๆนะ บ้านพระอาทิตย์ร่วมกับพญาสายลุงด้วยไหมไม่ครับ ไม่ครับ รองเท้าห้ามหายชลบุรีตกแล้วจ้าเพิ่งเข้ามาดีใจแทนน้องโมด้วยจะได้ความยุติธรรมนะ ไม่ครับ อยู่บางแคค่ะพี่ยุทธ บางแคตกไหม แต่ตอนนี้ที่นนทบุรีเนี่ยลมเหมือนลมฝนเหมือนกันนะ พัดไปจังหวัดไหนก็ได้ที่เขาไม่ตกที่เขาร้อนแล้วกันเนาะไม่ต้องตกหรอกเนาะทำมาหากิน ค้าขายเปิดร้านอาหารนี่ฝนตกนี่แม่งก็ อยู่นนท์เหมือนกันเหรอพี่เดียอยู่บางศรีเมือง59นะ จบดีๆไหทองคำเนอะ คือจบแบบ happy ending นี่ก็ดีใจเนอะ พัดมาทางใต้เลยร้อนมากรอบนี้คิดว่าจะจับบางคนได้ไหม นะมีปลากระพงไหมวันนี้มีจ้า มีจ้ะ ปลากระพงมีทุกวัน จบแบบมีน้ำตาไหลใช่ไหม ผมว่า ตอนแรกผมนึกว่าผมจะแบบเป็นคนเดียวที่ร้องไห้กับเรื่องนี้นะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทุกคนแม่งก็มีอาการเหมือนกัน